ครับ
ครับพี่แจ๊
เลาะเบ็ดราวกันครับผม
ร้อยกว่าเมื่อวานอะ
ช่วงยามเย็นครับ นี่ มีประธานมาด้วยครับประธานตุ้ม
ไอ้อุ้ยมันลอยทั้งคืนเลยมั้ง
ไต เอาครับมาไหมปลารับแขก
จ่าท้ายขอสับสิ
เราขอสับนะ
โอ้ใช่
<laughs> สังวาสเฮ้ยตัวใหญ่อยู่ใกล้ชิดใกล้ชิดเลยนะ
ไอ้หนุ่มอย่าให้หลุดนะ
สังวาสโอ้โหไซส์กำลังกินเลยนะ
ปล่อยใหม่แล้วเอาขึ้นไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปลาซิ่งปลารับแขก
เนี่ย หนุ่มสร้างคอนเทนต์
มาอีกตัวโอ้มาอีกตัวแล้ว สังฆวาสเจ้าพญา อืม
เห็นหางแวบ
มาอีกแล้วครับปลาแกงโอ้
จะต้มยำวันนี้
ของดีต้มยำสังวาสนะ
เนี่ย
ได้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ต้มยำสังวาสครับ อืม
พอต้มไหมเพื่อน
ยังไม่เคยต้มเลย
อ๋อดิสามตัวแล้วไหมฮะ
สามตัวแล้ว
เออ ต้มยำถังว่าแม่งเลยใครไม่ทำเราทำอ่ะ
น่าจะอร่อยอยู่
อ่ะลองดู ตึงกันน่ะตึงกันน่ะ เนี่ยเส้นนี้น่ะ
ใช่เพื่อนไหมวะปุ้มจับดิ
เนี่ย
บิ๊กวาด
เอาขึ้นก่อน
โอ้โห
เออ แกะเลยเพื่อน
แล้ว
สังวาสครับ
มีละ
เห็นไหม
มี
อ๋อละมันตึง
เห็นขึ้นเลยนะ
มีขนาดตรงมือมึงน่ะมึงดึงขึ้นแล้วน่ะ
มันตึงอ่ะมันตึงอ่ะ อุ้ยปรากฏอุ้ยสองตัวคู่
อุ้ยนู่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ปรากฏปรากฏโอ้โห
กดดำมันน่ะ
ค่ะ
โอ้ปวดจะปวด
ดูพี่ไปท่าย
นี่นี่ตัวครับ สองตัวคู่ของวาด
อย่างน้อยก็มีต้มยำแล้ว
ไอ้กดนั่นได้
ต้มให้หมดเนี่ยเนี่ย
ผม
ป่าไงนะ
ปลา
เนี่ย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 
ปลา มาเนี่ยเนี่ย
อ่า
ครับพี่ ครับ
อืมสังวาสแล้ว แท้นะ อ้าวไปไหนแล้วพี่ปา
ครับ
เกาะแป๊บ
ได้พี่
ขาดแล้วน่ะเลื่อนแล้วมั้ง
ไม่ขาดไม่เลื่อนพี่ใหญ่
เบียร์ด้วย
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
เอาไปแบ่งกันคนละตัว
โอ้โหดวน
ของฝากจากจากเขาเข้าพยา
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ลาแล้วลุงตาเลย
โอ้โห
เอา
ขอบคุณครับบิ๊กหวายโอ้เป็น
เล็กตัวเงี้ยตัวนั้นเนี่ยแบ่งกัน
โอ้โหมันก็ไม่เล็กแล้วนะเนี่ย
เนี่ยให้ชอบ
นี่มันสี่ห้าโลแล้วเนี่ยสี่โลห้าโล
ใหญ่ไปท่านะแป๊บแป๊บ
แต่ไปด้วยกันพี่ที่ท่าที่ท่า
ถึงไหนแล้ว
ไปไหน
เออ
แจ๊คขอบคุณครับพี่ครับ
อ่าครับครับ
คนละขวด
อ๋อมันมี
ไม่พลาดนะไม่พลาดนะ
นี่อะไรนะ โอ้โหตัวใหญ่ด้วยแต่ว้ายโอ้โห
อะไรวะ ตา
โอ้โห
ไม่ถึงตาย
ตึงนะตึง
ใจเย็นนี่ปล่อยแล้วมึงอยาก
เอาแล้วโอ้โห สวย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 
action มันไม่ได้นะ อีกหนึ่งดอกเพื่อน
สังวาส
ถามว่า โถนี่
มาอีกหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะต้มยำสังวาสกันครับวันนี้สดๆขึ้นจากน้ำปุ๊บ
ปักโหย
โอ้ยตัวนี้ใหญ่วะตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่
คนละตัวดิ
เอาเลยเพื่อนอ่ะ
ผลประกอบการครับ
นี่ผมประกอบการครับวันนี้พาประธานปุ้มมา หาปลาครับ
บิ๊กหวาย
การันตี
ว่า
การันตีเรือม่วง
ใหญ่ นี
ใช่ครับ
่
เอ้ย
ของแท้อยู่แล้วเพื่อน
ของแท้ครับเรือม่วง ตามเมื่อกี้ครับ
เพื่อนใส่กระทะ
สังวาสสิบเอ็ดตัวครับ ตัวใหญ่ปรากฏตัว
นี่กด
ปรากฏว่า
จะกดให้ถนัด
<laughs>
แล้วไม่ได้กดปลากดคนอ่ะ
สวยสวยสวย
อะไรวะ